ก็มาพบกันกันอีกแล้วนะคะใน เอ่อวิธีทำอีกแล้วกันนะ คือตอนนู้นเราบอกว่า มันจะมารีวิวเลยก็ไม่รู้เนาะนี่เป็นชุดนะเป็นเซตของสไลม์พุดดิ้ง and ครีมนะคะจะเป็นจะมีกาว ที โอ เอ นะอันเนี้ยเราซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่านะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อุปกรณ์เสริมนี่ค่ะน้ำนะอุปกรณ์เสริมต้องเป็นน้ำอยู่แล้วเนาะ น้ำอะไรก็ได้นะน้ำอะไรก็ได้ อืมแต่เราก็จะแยกกันก่อนโอ้มีผงซักฟอกพร้อมด้วย มีช้อนให้สองคันค่ะ ช้อนให้สองคันนะ แล้วก็กาว ที โอ เอ นะอุ้ยน่าเยอะ ปกติแล้วมันจะไม่ได้กาวแบบนี้แล้วก็อุ้ยครีมนีเวีย สวยอะฝุ่นเกาะแล้วเนี่ย นี่แล้วก็ถ้วยชามถ้วยมาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวขอเอานี้เก็บไว้ก่อน เนี่ยอ่านวิธีทำมันละก็ง่ายๆนะคะเทน้ำเปล่านะกี่ประมาณ อ่ะน้ำเปล่า ช้อนเดียวเอ้ย เดี๋ยวลองใส่สองช้อนก่อนเราลองใส่ช้อนเดียวก่อนแป๊บนึงนะคะขอไปเทใส่ไปก่อน ก็ช้อนหนึ่งมันก็จะอืดๆนะถ้าคนลองใส่ดู ช้อนหนึ่งก็จะดูอืดๆแต่สองช้อนมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ค่ะ จะซูมให้ดู นี่ ดีนะ เป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยสวยดีนะ สวยเนาะว่าไหมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะย้ายนี้ไปก่อนนะ จะย้ายนี้ไปด้านนู้นก่อน โอเค ต่อไปมาทำเจ้าตัวครีมสไลม์กันนะก็อ่านวิธีทำมาเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะเทครีมใส่ครีมตัวนี้ใส่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปเทก่อนนะเฮ้ยหรือจะตักเลยใส่ก็ได้ลองดูก่อน คือวันนี้จับด้านเดียวไม่มีเพื่อนมาจับให้ นะคะ ครีมเหลือน้อยมากเดี๋ยวไปเทครีมใส่ในนี้ก่อน พอประมาณนะ ก็ใส่ประมาณนี้ได้แล้วนะเนี่ย จะเทกาวลงไป เดี๋ยวไปแกะขวดกาวก่อนนะแป๊บเดียว นี่ก็เทกาวไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปคนกันก่อนนะว่าจะได้ประมาณไหนเดี๋ยวไปคนแป๊บนึงนะคะที่ใส่ครีมลงไปเนี่ยก็เพราะว่าไม่ทำให้เปลืองกาวนะเดี๋ยวขออนุญาตไปคนก่อนนะคะแป๊บเดียว ก็เนี่ยมาเสร็จละที่เอิ่มไปคนมาเมื่อกี้ คนให้มันเหนื่อยเหมือนพุดดิ้งอย่างนี้นะคะ มันเหนียวอะเพราะว่าใส่ครีมอะเนาะ ต่อไปก็จะเทตัวเนี้ย ลงไปทีละช้อนก็คนคนคนจนกว่ามันจะเป็นก้อนนะเดี๋ยวขออนุญาตไปคนแล้วก็ทำอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ก่อนนะแป๊บเดียวค่ะ ขอประทานอภัยนะคะคือเอิ่มแบบทำไมถึงนานมันไม่ได้นานหรอกมันแป๊บเดียวเองเพราะว่าที่เราจะทำส่วนผิดนะก็ช้อนเนี้ยมันมีเอาไว้ตวง เนี่ย เก้าสองครีมหนึ่ง เก้านะสองช้อนนะคะเก้าสองช้อนเล็กตัวนี้ส่วนครีมครีมหนึ่งครีมหนึ่งช้อนตัวนี้นะตักขึ้นมาเลย แล้วก็ <laughs> ผงซักฟอกก็ใช้เป็นสองน้ำเหมือนเดิมนะ เนี่ยก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำสิ่งที่บอกไปครั้งที่แล้วก่อนนะคะแป๊บเดียวนะ ก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไปใส่ในนี้แล้วแล้วก็คนให้มันเข้ากันก็จะได้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นเหลวๆแล้วเนื้อไม่เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยว เนี่ยเนื้อไม่เป็นอย่างนี้ ก็ผิด คลิปน่าจะมีจะมาเอิ่ม รีวิวเป็นก็ต้องขอประทานอภัยนะเพราะนั่งอยู่หน้าบ้านนะจึงได้เสียงนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นู่นหน่อยนะเด็กข้างบ้านมันนั้นหน่อย ก็เสียเพียง เท่านี้แหละนะคะ ก็จะไปกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา ไม่บอกดีกว่า <laughs> ไปกันนะบ๊ายบาย